ปฏิบัติการตามล่าหอยทากทุกคนเอ๋ย ดูเยอะ ตัวเล็กตัวใหญ่ จอบักฮุงฟองเสื่องกันเอา เสื่องกันเสย น้องสตาร์ก็เก็บช่วย พี่เค้กก็ช่วยเก็บอยู่นู่น แปลงผักไม่แต่บักหอย ปลูกผักให้บักหอยกิน เดี๋ยวจะเข้าซอยไหน
มันมีผักไหม
ไม่มีเหยียบได้เหรอตรงกลางเหยียบได้หมด ไม่ยังไม่ได้ปลูกเขาเพิ่งถอนหญ้าออกให้หมด
อย่าบอก
อืม เหยียบไปเลย เหยียบตายได้ก็เหยียบตัวไหนไม่ตายเก็บไปทิ้งที่อื่น รุ่นเล็กก็มีรุ่นเจ้าคุณปู่ก็มี รุ่นตูดแหลมก็มีเยอะ อยู่ใต้ต้นมะนาวมีแต่รุ่นตูดแหลมอย่างเงี้ยแหละ เต็มทั้งไปสตาร์ โอ้โหได้เยอะมาก แล้วถังพี่เค้กอยู่ไหนก็อย่าให้อย่าวางไว้ดิมันก็ไต่ออกดิ ถือไปด้วยใกล้ๆแล้วก็เคาะมันลงด้วย
รองเท้าโคตรลื่นเลย มีแต่เมือกนะ
เหยียบคอมันเลย ดูสิตามพื้น
เยอะมาก
โอ้โห เก็บเท่าไหร่ก็ไม่หมดมันเยอะ ต้นมะละกอที่น่าสงสารดู ไม่มีใบเลย สตาร์อยู่บนยอดมะละกอเนี่ย
โอ้
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเก็บสิสตาร์เนี่ย เห็นไหมอยู่ยอดมะละกอใกล้ๆเนี่ยไหมลูกเนี่ย ต้นมะละกอใกล้ๆตาตาเนี่ย เนี่ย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  หอยทากจับอยู่ตรงใบใกล้ๆใบเนี่ยเออ โอ้มันขึ้นมาตรงนี้ละ ขนาดเราเพิ่งเก็บเดินผ่านไปมันก็ไต่มา
วันนี้ยังไม่ถึง
โอ้โหดูของพี่แป้ง เต็มขอบ
ยังไม่ถึงสี่นาทีเลยนะ
การ์ตูนหอยนั่นแหละ หอยทากที่มันเร็วๆมันเป็นรถแข่ง
<laughs> มันช่างดีนะมันไม่ใช่สัตว์ที่แบบวิ่งปิ้วปิ้ว มันเป็นสัตว์เชื่องช้า อือหือ แค่ก้อนนี้ก็แบบสี่ห้าตัวละ รอยพี่เค้กเหยียบ แบนแต่แต่
ที่